สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ มาดูรอบๆเครื่องกันก่อนเนาะ นี่นะครับ สภาพก็อาจจะมีรอยเคสบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ฮะ มีรอยเคสบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็เป็นหลักๆคือจะเป็นรอยมือผมนี่แหละ <laughs> นี่นะครับ เนี่ยสภาพนี่คือสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ แบตนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยสภาพสวยมากๆนะครับ นี่ครับ ไม่มีรอยตกนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลย นี่นะครับ เป็นรอยมือนะครับตรงนี้ เช็ดมันก็ออกเนาะ แต่มันเงานะครับ เช็ดไปพอโดนผ้านิดนึงก็มีฝุ่นผ้าอะไรเงี้ย มันยังเงานะครับผม นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับ มาดูด้านหลังครับ กล้องเกิ้งนะครับ คมชัดสดใสนะฮะ นี่นะฮะ เงางามนะครับ นี่นะครับ มีเป็นฝุ่นบ้างนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ สวยๆเลย ตายเปิ้ลคมชัดสดใสนะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ รอยมือผมนั้นเลย <laughs> โอเคนะครับ นี่เป็นหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนนะครับ ลื่นๆเลยเนาะ นี่นะครับ ทัชสกรีนลื่นๆเลยนะฮะ มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกันนะครับ สุขภาพแบตนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ ประกันยาวๆนะครับ ปีหน้ายาวๆเลยกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ปรับลดแสงได้ปกติเลยนะครับ ทูโทนทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ โอเค แล้วมาดูที่ตัวเครื่อง กันนะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับผม จุใจเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนซิมให้วุ่นวายนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น เทสเสียงกันนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ทุกอย่างปกติหมดนะครับผม โอเค มาเทสกันที่เรื่องกล้องนะครับ โอ้ย ขออภัย นี่นะฮะ โฟกัสแสงนะครับ ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็จะปรับตามแสงนะครับ ตามที่เราโฟกัสเนาะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ zoom in zoom out นะครับ ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ ตัวกล้องปกติหมดนะครับ มาครับ test สักรูปหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สิบสาม ชัดอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เป็นกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ อ่านี่นะครับที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับนี่ขนาดกล้องหน้านะ <laughs> ชัดขนาดนี้นะครับ โอเคเรียกว่าทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับอุปกรณ์เรียกว่าครบกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะฮะก็จะมีสายชาร์จยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับแล้วก็เป็นคู่มือนะครับพร้อมเข็มจิ้มซิมนะครับครบทุกอย่างครบหมดนะครับนี่ครับเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับสี Sierra Blue นะครับความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับผมดูปีผลิตนะครับเครื่องเหลือยาวๆนะครับประกันนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับไปแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ